ต่อแก้ว ลงเลียงติดแสงมณีงามลำคอยขับขึ้นไปแจ้งแย่งข้างห่างทาไหลเลือไฟพี่เข้าโบลั่นเข้าตั้งแต่โดนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา
ส่งมอบความสุขต่อที่นางเอกสาวเสียงกังวานน้ำหวานสุปริยา
เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมบังจะเทือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามสาวลองลอยลองริมฝั่งโขงยามแลงไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจฉันสาวยวนก็งามสวยบาดใจฉันสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้ใครไปพบเจ้างามคำคำชะนีก็งามมุกดาหารยอดพระทู ถ้าอุเทนหรือจะเป็นนาแก่ สวยจริงแน่สาวเขาเรนู หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดูสวยเด่นงามรู้สาวท่า พนมสวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่า พนม ไปเล่นนครพนมกับน้องบออยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยสารไกล บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชมดอกแค่ พี่ชายเอ๋ยคันแม่นพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากลอมสองกะจังแม่นกาว่าวอนอยากสอนเสื้อขนำเดของเจ้าเพกลางเอ๋ย ไปเล่นนครพนมกับน้องบอยอยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยสารกลางบ่แค่แต่ใจนางนั้นชื่นชุ่มดอกเด้พี่ชายเอ๋ยคันแม่นพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากลอมสองกะจังแม่นกาว่าวอนอยากสอนเสื้อขนำเด็กของเจ้าเพกลางเอ๋ยกลางเอ๋ยเจ้าคนผมเพกลางเอ๋ย
เสียงตบมือประสานเสียงครับพี่น้องครับผม ให้กับนางเอกนะครับผมน้องใหม่มาแล้วนะครับผมปีนี้เป็นปีแรกนะครับผมปีแรกที่เขาสังกัดลำเพลินนะครับซึ่งนะครับผมก็ อ่ะ เดี๋ยวให้ได้นำเนื้อแล้วตัวกับบอกกับปีกับน้องเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะนนวานสุปริยาเด็กสาวจากอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ลูกหลานแม่ยาโมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้านหน้าเวทีและก็พ่อพ่อแม่แม่ FC บ้านฮักทางด้านไลฟ์สดสู้ผู้สู้คนค่ะก่อนอื่นก่อนไกลนนวานสุปริยาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณโอกาสดีๆจากบอสโจซอนนุชและก็เฮียหน่อยนะคะที่ได้ให้นนวานสุปริยามาสังกัดอยู่กับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นปีแรกฤดูกาลแรกของการลำเพลินสิเป็นไปเป็นมาจังใดฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซอยผลักดันอีหลานะคะทีมงานหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกจากวงอีกจากคณะหนึ่งน้ำเนเด้อ
นะครับผม นี่แหละพี่น้องครับลูกหลานจากนครราชสีมาหลานยาโมอ่ะนะครับผมเพื่อเป็นการ